เสียงร้องหวานใสของมาริลีน มอนโรในเพลง Happy Birthday to You ที่ร้องอวยพรให้กับประธานาธิบดีจอห์น เอฟ เคนเนดีคือหนึ่งในเวอร์ชั่นที่โด่งดังที่สุดของบทเพลงนี้ และมีศิลปินรุ่นหลังนำไปเลียนแบบมากมาย ตั้งแต่มาดอนน่าจนถึงลาน่าเดลเร แต่บทเพลงที่ Guinness Book of World Records บันทึกว่าเป็นเพลงที่โด่งดังที่สุดในโลกนี้ ไม่อาจนำไปร้องได้อย่างเสรีในที่สาธารณะหรือในเชิงพาณิชย์ เนื่องจากมีการจดลิขสิทธิ์เอาไว้ ซึ่งล่าสุดได้มียื่นฟ้องต่อศาลในสหรัฐ ให้เปลี่ยนสถานะของบทเพลงเป็นสมบัติสาธารณะ Happy Birthday to You เดิมมีชื่อว่า Good Morning to All ประพันธ์ขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม โดยสองพี่น้องชาวสหรัฐ แพตตี้และมิลเดรดฮิล เจ้าของโรงเรียนอนุบาล ที่ต้องการแต่งเพลงง่ายๆที่เด็กๆสามารถร้องตามได้ ต่อมาบทเพลงนี้ได้รับความนิยมในการร้องอวยพรในงานเลี้ยงวันเกิด จนมีการเปลี่ยนเนื้อร้องเป็น Happy Birthday to You Warner Chappell Music เจ้าของลิขสิทธิ์เพลง Happy Birthday อ้างว่าได้รับลิขสิทธิ์เพลงนี้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังการซื้อกิจการค่ายเพลง Birch Tree Limited ที่ซื้อลิขสิทธิ์เพลง Good Morning to All มาจากสองพี่น้องเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ซึ่ง ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมา Warner Chappell Music ทำเงินจากการเก็บค่าลิขสิทธิ์เพลงนี้เฉลี่ยปีละ สอง ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาททุกๆวัน จากการนำไปใช้ในสื่อภาพยนตร์ โทรทัศน์ วิทยุ หรือแม้แต่งานเลี้ยงในที่สาธารณะที่ผู้ร่วมงานส่วนใหญ่ไม่ใช่เพื่อนหรือสมาชิกครอบครัว
I say.
ผู้ยื่นฟ้องยกเลิกลิขสิทธิ์เพลง Happy Birthday คือเจนนิเฟอร์ นิวสัน ผู้กำกับสารคดีเกี่ยวกับเพลง Happy Birthday ที่ต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับ Warner Chappell Music ด้วยมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ในการนำเพลงนี้มาใช้ในสารคดี เพื่อเลี่ยงการถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เธอจึงนำเรื่องนี้ยื่นฟ้องต่อศาลรัฐบาลกลาง ให้ลิขสิทธิ์ของทำนองในบทเพลงที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนี้เป็นโมฆะ และเรียกร้องให้ Warner Chappell Music คืนรายได้ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายคืนแก่สาธารณชนทั้งหมด ศาสตราจารย์โรเบิร์ต โบรไนส์จากคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยจอร์จวอชิงตัน กล่าวว่าจากการค้นคว้า เขาไม่พบความเชื่อมโยงทางกฎหมายระหว่างการใช้ทำนองเพลง Good Morning to All กับเนื้อร้อง Happy Birthday to You ซึ่งความเห็นของเขาคิดว่า Happy Birthday ซึ่งดัดแปลงเนื้อร้องใหม่ ไม่ควรจะตกเป็นสมบัติส่วนตัวของผู้ใด และคนทุกคนสามารถนำไปใช้ได้อย่างเสรี